สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่อง หวยเด็ดสองศรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นะครับมาห่างหายกันไปนานห่างหายกันไปนานนะครับไปหาตามหาสูตรอยู่นะครับหาสูตรใหม่ๆสูตรที่คิดว่าน่าจะเข้านะครับจริงๆสูตรมีเยอะมากเลยนะผมไปจับหาตัวอะไรที่มันตรงกับเลขที่ผมคำนวณได้เลขเดี่ยวๆเลขวิ่งแล้วก็ มันไม่ตรงกับเลขดับนะผมก็เลยไปหาตัวนี้มานะครับไปเจอตัวนี้มาครับชุด3ตัวบนเขียนผิดอีก ชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ3 1ชุดนะครับ1ชุดมี3ตัวเลขนะครับนี่ครับ3ชุดดิต้องเรียกว่า3ชุดดินะชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ3ชุดนะครับนี่ครับ3ชุดรีบหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับนี่ครับ สูตร3ตัวบนนะครับนี่ครับ รีบตามหาลอตเตอรี่เลยผมว่า สุดยอดตัวนี้นะครับสุดยอดนะครับเลขอั้นแน่นะครับใครกดได้รีบกดนะครับผมว่ามันจะอั้นก่อนรีบซื้อเลยนะครับรีบซื้อเลยนะครับผมย้ำเลยว่ารีบซื้อนะครับอ่ะทีนี้มาดู หลักการคำนวณของเราคำนวณยังไงนะครับหลักการคำนวณก็จะมีอยู่3สูตรนะครับมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักพันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็น3ตัวท้ายนะ3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2ซ้ายครั้งที่1นะ3ตัวท้ายนะรู้สึกว่าจะเป็น3ตัวท้ายดูนะครับดูให้จบก่อน หลักร้อยเราใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกด้วย หลัก10ของ3ตัว ท้ายครั้งที่2นะครับ แล้วก็บวกด้วย4คงที่ ไม่งงนะลองไปเปิดเรียงเบอร์หรือเปิดเว็บดูนะครับลองเช็คดูนะครับก็ตัวที่2นะครับก็ หลัก10นะครับเราก็จะใช้หลัก10บนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับเป็นหลัก หน่วยนะครับบวกด้วย3ตัวท้ายครั้งที่2เป็นหลัก10นะครับบวกด้วย1คงที่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็จะใช้ หลัก10บนบวกกัน2ครั้งบวกด้วย10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วย3ตัวท้าย ครั้งที่1นะครับหลักหน่วย บวกด้วย3ตัวท้ายครั้งที่2หลัก10นะครับบวกด้วย9คงที่นะผมไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจว่า3ตัวท้ายครั้งที่1หรือ3ตัวหน้าหรือ3ตัวหลังนะลองไปดูนะ แต่ผมจำได้ว่า3ตัวท้ายนะถ้าจำไม่ผิด โอเคเนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูเลยเนาะเสียเวลานี่ครับหลักการคำนวณนะครับนี่ครับ หลักแสนนะครับเนี่ยครับหลักแสนก็เป็นเลข5นะครับใส่เลข5เข้าไปนะครับ5บวกด้วย หลักหมื่น เอ้ยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยโอ้รถก็วิ่งเยอะแล้วก็บวกด้วย เลข1บวกด้วย4คงที่นะครับนี่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ5บวก1บวก2บวก2บวก1บวก4ครับ5บวก1บวก2บวก2บวก1บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ15นั่นเอง15หรือเปล่า นะครับส่วนตัวที่2นะครับ7บวก1บวก8บวก6บวก1บวก1คงที่ครับเขียนให้แล้วนะ7บวก1บวก8บวก6บวก1บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ครับ24นะครับตัวนี้หลัก10สำคัญนะครับไอตัว24เนี่ยครับ24เอาเฉพาะเลข4มานะครับบวกเพิ่มไป3แต้ม4บวก3ก็เป็น7 7บวก3ก็เป็น0นะครับนี่ครับก็จะได้หลัก10ออกมา3ตัวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายหลักร้อยนะครับก็จะเป็น7บวก7บวกด้วย1บวกด้วย8บวก6บวก1แล้วก็บวก9ครับนี่ครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะมาดูครับ7บวก7บวก1บวก8บวก6บวก1บวก9ครับผลลัพธ์ที่ได้39นั่นเอง นะครับนำมาเฉพาะหลักหน่วยก็จะเป็นเลข5นำมาเฉพาะหลักหน่วยก็จะเป็นเลข9นะครับอ่ะจับคู่3ตัวตรงนะครับจับคู่กันก็จะได้ชุดนี้ครับนี่ครับ5 4 9ตัวแรก ตัวที่2 5 7 9ครับ ตัวที่3 5 0 9ครับ นี่ครับ ผลรางวัลงวดต่อมานะครับหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับนี่ครับผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่8 6 4 5 7 9ล่างออกไปที่14ครับ579มีไหมนี่ครับมีนะครับเข้าไปที่ นี่ครับเข้าไปเป็นงวดที่1นะครับเป็นงวดที่1ส่วนตัวที่2ก็คำนวณเหมือนกันครับลองไปกดเครื่องคิดเลขตามนะสูตรนี้เดินดีมา3งวดแล้วนะครับเข้ามา3งวดแล้วนะครับนี่ครับตัวที่2นะครับก็เหมือนเดิมครับ เขียนก่อน6บวก4บวก5บวก9บวกด้วย1บวกด้วย4คงที่ตัวนี้นะอย่าลืมนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับ6บวก4บวก5บวก9บวก1บวก4คงที่ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ ต่อมาเนี่ยครับบวกเลยนะ7บวก1บวก4บวก3บวก1บวก1บวกไม่มีบวกแล้วผลลัพธ์ที่ได้ครับ17นะเอาเฉพาะเลข7มา7บวก3ได้0 0บวก3ได้3นั่นเองโอเคได้หลัก10มาเรียบร้อยนะฮะทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ7บวก7นะครับบวกด้วย1บวกด้วย4บวก3บวก1บวก1นะครับแล้วก็บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับมาดูครับ7บวก7บวก1บวก4บวก3บวก1บวก9ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ32เอามาเฉพาะเลขหลักหน่วยก็จะเป็นเลข2อันนี้มาเฉพาะหลักหน่วยก็จะเป็นเลข9นะครับจับคู่กันนะครับก็จะได้ชุด3ตัวตรงออกมา3ชุดนะครับ9 7 2ชุดแรก9 7 2 9 0 2ชุดที่2 9 0 2ชุดที่3 9 2 9 3 2นี่ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับนี่มาดูครับนี่ครับหวยออกไปที่292 972เนี่ยครับมาดูครับเข้าไปที่292 972นะครับนี่ครับเข้าเป็นงวดที่2ติดต่อกันนะครับ เข้าเป็นงวดที่2นะครับนี่ครับ นะครับต่อมานะครับจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับต่อมามาดูงวดต่อมานะครับคำนวณเหมือนเดิมครับ2บวก2ผมจะไปไวนิดนึงนะ บวก9บวก2บวก9นะครับแล้วก็บวก4คงที่ครับนี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่มาดูครับ2บวก2บวก9บวก2บวก9บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ28เอามาเฉพาะหลักหน่วยนะ ต่อมานะครับไปไวนิดนึงนะ7บวก4บวก5บวก0บวก9บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ครับ26นะครับมาเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข6 6บวก3เป็น9 9บวก3 9 10 11 12นะครับก็เป็น2โอเคนะครับตัวต่อมานะครับเหมือนเดิมครับ7บวก7บวก4บวก5บวก0บวก9และก็บวก9คงที่ครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่มาดูครับ7บวก7บวก4บวก5บวก0บวก9บวก9ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ41นะครับนี่ครับ นำมาเฉพาะเลข1นะ จับคู่กันก็จะได้3ตัวบนตรงๆ3ชุดนะครับก็จะได้8 6 1 8 9 1 8 2 1นี่ครับมาดูผลรางวัลงวดต่อมานะครับงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะครับหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับนี่ตั้งกล้องไม่ตรงหรือไงเนี่ย นะครับหวยที่เพิ่งออกไปที่691 861นะครับก็มาดูกันว่านี่ครับเข้าเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ สูตรนี้เดินดีมา3งวดแล้วนะครับ เข้าเป็นงวดที่3นะครับผมว่าสูตรนี้เดินดีนะครับผมชอบสูตรนี้นะชอบสูตรนี้เลยแหละนะครับทวนอีกครั้งครับนี่ครับ ทวนอีกครั้งนะใครมาไม่ทันนะครับลองไปไล่ดูได้ไล่ทำตามดูนะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว3งวดนะเป็นสูตรใหม่นะครับ ถือว่าเดินดีเลยแหละ นะครับนี่ครับ โอเคมาดูงวดล่าสุดที่จะออกนะครับงวดประจำวันที่1มิถุนายน2500 1 กรกฎาคม 2564นะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ หวยเด็ดสองสีไม่สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเล่นการพนันหรือว่าเล่นหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะคะผมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะรีบไปหาซื้อรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับผมว่าอั้นแน่นะครับเจอที่ไหนรีบซื้อเลยผมว่าเชื่อผมเลยนะครับโอเคมาดูงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับไปเร็วนิดนึงนะครับ6บวก1บวก8บวก1บวกด้วย0นะครับบวก4คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับ6บวก1บวก8บวก1บวก0บวก4คงที่ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ20เหรอ20หรือเปล่า นะครับ20ครับ ตัวต่อมานะครับกดไปแล้วนะ20มาเฉพาะเลข0นะ งวดนี้จะมี0หรือเปล่านะ7 9โอเค6บวก1บวก7บวก4บวก0บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ครับ19นะครับเอาเฉพาะเลข9มาบวก3นะครับบวกไป3นะครับ9 10 11 12นะครับ12นะครับ2บวกเพิ่มไปอีก3ก็จะเป็น 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15นะครับเลข5นะครับนี่ครับ นะครับน่าสนใจไหมน่าสนใจนะ อ่ะฮะตัวต่อมานะครับตัวสุดท้ายนะครับ6บวก6บวก1บวก7บวก4บวก0แล้วก็บวก9คงที่ครับนี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับได้เท่าไหร่มาดูครับ6บวก6บวก1บวก7บวก4บวก0บวก9ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ33สวยหรือเปล่าครับสวยหรือเปล่าเลข3โอเคนะครับ น่าจะสวยนะ เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน ถูกแล้วถูกแล้วน่าจะใช่นะเดี๋ยวผมขอไล่ดูอีกรอบนะ อ่ะโอเคนะครับผมไปไล่มาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นตามนี้นะก็โอเคก็เดี๋ยวผมมาสรุปแล้วกันนะครับสรุป งวดประจำวันที่1/7/64นะครับผล3ตัวตรงที่คำนวณได้ก็จะเป็น3ตัวชุดตรงๆนะครับ0 9 3ไม่รู้อั้นหรือยังนะครับ0 2 3แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ0 5 3นี่ครับ ผมชอบนะสวยจริงๆสวยจริงๆตัวนี้นะครับ
โจ้เสร็จยัง
นี่ครับสวยจริงๆนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้ผมว่า มันออกแน่ๆผมชอบนะครับโอเคยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้หวยเด็ดสองศรีต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะ ใครที่อยากรวยนะครับดูใต้คลิปได้เลยนะครับดูใต้คลิปได้เลย